ปิดครับ
อู๋มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ใส่แม่แยมเอง
แม่แยมไม่มีในช่องแล้วแต่คือมาแบบไลน์ลูกค้าลูกค้าซื้อก็ลงได้แต่ก็ทำไมต้องบุกมาที่บ้านอ่ะมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวโอ้มารยาทอ่ะ
มา อ่ะพี่โอ๊ตบอกมาได้เลย
โอ๊ตบอกมาใช่ป่ะ
ใช่
วิสัยทัศน์ดีขายที่บ้านได้ไม่เป็นไรเลยนี่ก็ครึ่งนึงก็ของมันนะเงินมันอ่ะครึ่งนึงข้างหลังเนี่ยทำอะไรนี่ทำอะไรอ่ะ
มีไอติมนี่มาให้มาส่ง
ลูกค้าไอติมเข้าเหรอ
แต่เขาบอกอร่อยร้านเนี้ยผมก็เลยซื้อมาฝากพี่ไงเดี๋ยวเข้ามาแล้วแบบไม่มีของติดไม้ติดมือ
โอ้โหอันนี้เพิ่งเข้าใจคำว่าห่อเหี่ยว
อ๋อ
นี่ห่อเหี่ยว ของนี่ร้านไฮไลท์บัสเหรอ
ใช่ใช่พี่
บัดดีนบัดดีนมาจากสมุทรปราการอ่ะ
มันร้อนไงขับมอเตอร์ไซค์มาไง
แต่ละอย่างที่มึงเอามาให้กูเนี่ยเดี๋ยวเรียกอาทิตย์มากินสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ผู้ใหญ่มาบ้านต้องทำไง
ครับลุงบ้านกับลุงอู๋เอาไอติมมาให้กินด้วยไอติมช็อกโกแลต
อุ้ย
กินไหม
อร่อยลูกใกล้ละลายแล้ว
มาจากสมุทรปราการนะลูกเรานั่งกินกันดีกว่ามา
เราเราเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะได้แข็งขึ้น
โอ้ยร้านนี้ว่าจะแข็งเป็นเป็นวันนะลูกแค่ช่องฟิตห้าวันบางวันยังละลายอยู่เลยทุกคนยังจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเอ๊ะลูกค้าอะไรเข้านะสีเข้าเหรอช็อกโกแลตเข้าเหรอยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงอดทนไปก่อนอดทนไปก่อนอดทนอีกหน่อยนึง โอเคขึ้นมานั่ง
ขึ้นอะไร
ขึ้นมานั่งดิ
นี่ไง โอเคอาทิบีบสีเร็ว
ตอนนี้ช็อกโกแลตตกไปแล้วนะฮะเป็นสีแทนแล้วนะฮะจากละลายอยู่แล้วก็ละลายกว่าเดิมเข้าไปอีกสีถ้ามันเลอะเสื้อผ้าทำไงอ่ะ
เราก็ต้องซักไง
อ๋อโอเค
แล้วทำไงอ่ะ
ยัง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 
ค่ะลูก นี่ไงหนูก็บีบเลยหนูอยากใส่ช่องไหนอ่าโอเค
อืม
ไม่เป็นไรค่ะลูกก็แสดงว่าหนูใช้เยอะไม่พอแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเพิ่ม อืมอะไรก็ได้ ก็ระบายเลยลูก
สบายเอาเข้าไปตรงนี้เหรอ
เอาให้เต็มที่เลยลูกเลอะก็ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
เลอะก็ซักไง
ฝนก็จะตกก็ซักแล้วเดี๋ยวผ้าก็เหม็นอับหมด
ทำไมดูสงสัย ก็อบไง
อ๋อโอเคที่แล้วเสื้อผ้าเลอะทำไงลูกซักพวก
น้ำมันยังไม่ฉีด
ที่ถ้าเสื้อเลอะเนี่ยถ้าเสื้อเลอะสีทำไงถ้าเสื้อเลอะสีแดงทำไง
ถ้า ต้องทำยังไงลูก
เอาไปใช้
อ๋อไปซักอบได้ไหนพูดสิอบสามสองหนึ่ง
สีนี้ผสมกับสีแดง
มันตัดได้มันตัดได้ไม่เป็นไรค่อยอบถ้าเกิดเสื้อมันเหม็นอับเราทำยังไงดีลูก
โอ้
อืมได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้
อันนี้ไอสีนี้ไปใช้
ได้ครับ
ว้าว
กินติมก่อน
กินไอติมข้างในดีไหม
กินติม
กินตรงนี้เลย
ใช่กินตรงนี้เลยลูก
ยั่วกุ๊กไก่ไงยั่ว
ใช
ละลาย
กุ๊กไก่เมื่อกี้กุ๊กไก่คุยกันบอกว่าอุ้ยมีไอติมด้วยอ่ะอย่างเงี้ย
่ เออ
เอาไหมอยากกินข้างใน
ว้า
ว้าว
ว
เดี๋ยวเลอะทีเดี๋ยวเลอะชุดไม่เอา
เดี๋ยวเลอะของเล่น
เออเอาเอานั่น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 
เอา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 เลอะเลอะ
หก โอ้ตายไม่เป็นไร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 
โอ้ ไม่เป็นไรนี่เสื้อเลอะอะไรคะนี่เสื้อเลอะอะไรบอกแม่สิ
คือลูกลูกเสียใจครับว่าที่เสื้อมันเลอะครับแต่จริงๆลูกเขาไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีซัก
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวเราไปซักได
ถ้าซักได้เราก็อบได้เขาเสียใจเฉยเขาเสียใจเด็กที่รักความสะอาดนะครับเราสอนมาดีครับอย่างนี้แหละฮะแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าเกิดใครที่เป็นแบบนี้ดูต่อฮะดูต่ออ่ะเดี๋ยวให้ทีเข้าไปในบ้านก่อน
้
โอ้ พี่ไปหยิบมา ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก โอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ถอดเสื้อลูกมานะแม่ถอดเสื้อลูกมา
เมื่อกี้ทีร้องไห้อะไรพี่เสียใจเสียใจอะไร
ไอ้เชี่ย คือสอนมาตลอดว่าแบบเรื่องความสะอาดน้องแบบว่าเสื้อเลอะแล้วอะไรมันจะเลอะเนี่ยน้องจะตกใจคือน้องเขาไม่รู้ว่าจริงๆเรามีวิธีการคลีนเรื่องของความสกปรกที่มันเกิดขึ้นในร่างกายหรือว่าเสื้อผ้าทำได้หมดเอาจริงๆแค่นี้ของเขาถือว่าใหญ่โตมากถูกไหมแต่ถ้าวันนี้ใครดูคลิปนี้คลิปนี้จะเล็กน้อยมากปากเพิ่มด้วยเป็นไงให้รู้ไปเลยว่าลูกค้าอะไรเข้าไป
มอนิ่ง
นี่ไงรับเสื้อไปโรนัลโดเลยตอนนี้คือชัดเจนแล้วว่ามันเลอะขนาดนี้แล้วตอนนี้อาทิไม่ไหวแล้วร้องไห้เข้าบ้านเลยแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าตอนนี้ Electrolux ส่งเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้ามาให้ถึงที่บ้านเลยนะครับนี่คือเครื่องซักผ้า Electrolux รุ่น Ultimate Care แปดร้อย อี ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งศูนย์สองสาม บี ดี ดับเบิลยู เอ ความจุนี่คือสิบกิโลกรัมไปเลยอยากได้แบบทีเดียวมหาศาลสิบกิโลรออยู่ในเครื่องนี้นะฮะมีเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ wash ตรวจวัดระดับความสกปรกแล้วก็ปรับเวลาในการซักเนี่ยให้เหมาะสมกับความสกปรกแบบอัตโนมัติคือเขาดูเสื้อก่อนว่าเฮ้ยสกปรกประมาณนี้เขาใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยเขาจัดการให้หมดเลยไม่ต้องมานั่งเออเอายังไงดีวะสักสิบนาทีแม่หมุนหมุนเมื่อก่อนไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วหมดแล้วนะฮะยังมีเทคโนโลยี Ultra Mix นะฮะช่วยผสมผงซักฟอกกับน้ำคือแบบว่าละลายผงซักฟอกให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาปะทะกับเสื้อเราเพราะบางทีเวลาเห็นไหมเราซักเสร็จปั๊บดึงเสื้อขึ้นมาเฮ้ยผงซักฟอกอยู่เป็นก้อนไม่โดนเสื้อเลยลืมปัญหานี้ได้เลยเพราะว่าเครื่องนี้จัดการให้หมดนะทำความสะอาดที่ได้ผลมากขึ้นแน่นอนนะครับสีผ้าเนี่ยคือสดใสไม่ซีดจางถนอมผ้าสีนี่คือดีสุดๆไปเลยซักบ่อยแค่ไหนเนี่ยไม่ทำลายผ้าด้วยที่สำคัญนะฮะคืนความสดใสให้ผ้าอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าลดรอยยับได้ด้วยเพราะว่ามีระบบนี่เลย Vapor Refresh ใช้แค่สามสิบห้านาทีเนี่ยเสื้อผ้าออกมาเนี่ยคือนุ่มแน่นอนกลิ่นหอมแน่นอนเก็บไว้ในตู้นานแค่ไหนเนี่ยไม่มีอับนะฮะแล้วก็สะอาดสดชื่นแน่นอนนะครับยังไม่จบนะใครที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้แบบผมนะครับบอกเลยว่าเครื่องซักผ้าตัวนี้มีระบบ Vapor Care ขั้นตอนสุดท้ายของการซักด้วยสเปรย์ไอน้ำนุ่มๆสี่สิบองค์ไม่ใช่พระเป็นสี่สิบองศาเลยช่วยกำจัดเชื้อโรคสารก่อภูมิแพ้เติมความนุ่มให้เสื้อผ้าเข้าไปอีกด้วยยังยังไม่หมดเพียงเท่านี้โปรแกรมซักแบบ Woolmark งงงงเวลาที่แบบสาวๆเวลาเขาไปเมืองนอกเมืองนอกขนมิงขน fur ทั้งหลายเนี่ยเกิดมีป้ายบอกว่าต้องซักมือเท่านั้นใช่ไหมลืม ใส่ได้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้ามีสัญลักษณ์นี้ซักได้แน่นอนนะขนสัตว์ทั้งหลายนะครับแต่เอาจริงๆไม่อยากซักเพราะตอนนี้ได้ยินเสียงฝนปะฝนมันตกอ่ะแล้วเดี๋ยวซักก็เดี๋ยวมันเหม็นอับเปล่าแยม
ฮะ
พี่ซักวันหลังได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ฝนมันตกเดี๋ยวซักแล้วเดี๋ยวผ้ามันเหม็นอับ
ไม่เหม็นมันมีเครื่องอบแล้วไง
ก็เครื่องอบอบแล้วผ้าก็เนี่ยเสียหมองหดหมดทุกอย่างมันไม่โอเค
มันไม่หดแล้วเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องแบบใหม่แล้วเธอ
เครื่องอะไรซักที่ไหนก็หดหดหมดอ่ะ
เธอไปอดไปอดที่ไหนมา
เจอหน้าก็หดแล้วตอนนี้ไม่ต้องอบก็หดแล้ว
ไปอบบ้านใครมา
ไม่เคยอบที่ไหนคือเขาบอกมาแต่ละคนเขาทำกัน
อันนี้มันเป็นเครื่องแบบใหม่แล้วเธอถนอมผ้าไม่หดกำจัดเชื้อโรคด้วยนะดีกว่าเธอเอาไปตากแดดอีก
โอ้เป๊ะเลยตามบีบเลยเป๊ะเลย
เครื่องไหนคะพี่แอม
เครื่องไหนหรอเครื่องไหนเครื่องนี้แน่ๆเลยใช่ไหม
เครื่องไหน ใช่
เครื่องนี้ เครื่องนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้เครื่องซัก
อ๋อ
อันนี้เครื่องอบมันเป็นเครื่องอบผ้า Electrolux เทคโนโลยี
อ๋อ
heat pump รุ่น Ultimate Care แปดร้อย อี ดี เอช เก้าศูนย์สาม บี อี ดับเบิลยู เอ ความจุเก้ากิโลนะเธอ
โหก็แสดงว่าตัวนี้คือตัวเดียวนี่คือเหลือๆ
เหลือ
ใส่ได้ไม่รู้อีกกี่ร้อยตัวเลยอ่ะ
แต่เธอก็ใส่ได้แค่ลูกอาทินะจะเอาลูกบ้านอื่นมาใส่ไม่ได้นะ
เอาลูกบ้านอื่นมีไหนแล้วไม่มีมีคนเดียว
ไม่รู้ว่ากังวลเหลือเกิน
ไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องกังวลเลยว่าผ้าจะหดไม่ต้องกังวลเลย
ไม่ต้องกังวล
เออกูเข้าลูกค้าไว้ก่อน
ว่าผ้าจะหดเพราะว่ามีระบบ Delicate Care ค่อยๆปรับอุณหภูมิแล้วก็ทิศทางเคลื่อนที่ของผ้าด้วยนะเธอ
หมดแล้วแน่ๆเลยข้อมูลอ่ะ
ยังยาวยาว
ยังเหรอยัง
ยาวมึงไม่เห็น
อ๋อข้อมูลมันเยอะเพราะของเขาดีไงใช่ไหมของดีข้อมูลมันต้องเยอะ
กำจัดเชื้อโรคได้ด้วยนะแล้วก็แบคทีเรียต่างๆกำจัดฝุ่นได้ดียิ่งอย่างพี่อาร์ตเนี่ยเป็นภูมิแพ้ใช่ไหม
อืม อืม ใช่ใช่เป็นผมพี่เป็นแพ้
ถ้าพี่อาร์ตไปตากแดดเนี่ยมันก็จะมีละอองฝุ่นที่แบบลอยมามาเกาะเสื้อผ้าพี่อันนี้มันก็จะกำจัดเชื้อโรคแล้วก็ไม่มีฝุ่นเลยซึ่งเหมาะกับสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้มากๆไม่ต้องง้อแดดไม่ต้องกลัวผ้าเหม็นอาบตอนหน้าฝนแถมช่วยกำจัดพวกแบบขนสัตว์อะบ้านใครเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงสุนัขเลี้ยงอะไร
อ๋อ อืม อ๋อบ้านเราเลี้ยงเสือนะมีขนเสือจะติดได้เออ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 
เออ นั่นแหละ
หมดแล้วแน่ๆเลย
ไหนบอกว่ามีแผ่นเดียวไงวะ
ก็ลูกค้าของเขาดีของก็ต้องขายของที่ดีคนจะได้รู้ว่าอ๋อในเครื่องเดียวเนี่ยซื้อไปเนี่ยมีอะไรบ้างไงแม่
เนี่ยเทคโนโลยี heat pump เนี่ยนะเธอประสิทธิภาพสูงมากใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่าใช้พลังงานที่น้อยกว่าเครื่องอบผ้าทั่วไปถึง
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเธอไม่ต้องกลัวเลยว่าบ้านเธอค่าไฟจะขึ้น
งั้นเดี๋ยวพี่ไปซักเลยหมดแล้วใช่ไหม
ยังพี่อาร์ตถังอบเนี่ยนะเขาจะหมุนตามเข็มและทวนทวนเข็มเนี่ยสลับกัน
หมุนตามเข็ม
ใช่อะ
หมุนยังไงหมุนตามเข็ม
หมุนตามอ่ะหมุนตามหมุนตามเข็มอ่ะแล้วมันก็ทวนเข็มอย่างนี้ผ้าเนี่ยมันก็จะไม่พันกันไง
หมุนตามเข็ม มุกแม่เหรอ
มุกอู่มุกอู่เขาน่ะ
<laughs>
เขาบอกให้เล่นแบบนี
อ๋อโอ้เคโอเคมีอะไรโยนอู่ไว้พวกเราจะได้ไม่เจ็บเยอะ
เออ ใช่แล้ว แล้วเนี่ยรอยผ้าพี่อ่ะมันก็จะไม่ยับเพราะว่าบางทีอ่ะเขาหมุนไปทางเดียวกันแล้วเวลาเปิดออกมาผ้ามันจะเป็นก้อนๆอ่ะพออบเสร็จใช่ป่ะผ้าก็จะนุ่มฟูหอมสะอาดเสื้อบางตัวเนี่ยสามารถใส่ได้เลยหรือว่ารีดเพียงเล็กน้อยก็ได้คือแบบเอาออกจากเครื่องมาใช่ป่ะก็สะบัดสะบัดนี้แล้วก็ใส่ได้เลยเพราะว่ามันไม่ยับไง
อ่าอ่าใช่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  เออ อืม อ๋อ แล้วยังมีอะไรไหมแม่เดี๋ยวจะได้ลงไปซักกันเนี่ย
อย่าพึ่งสิมันยังมีอีก
ทำไมอ่ะ
ตัวนี้มันสามารถเชื่อมกับ Wi-Fi ได้ด้วยนะ ผ่านแอป Electrolux Life App วิธีการแนะนำรักษาดูแลผ้าอย่างถูกวิธี เหมาะสำหรับแม่บ้านยุคใหม่ เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าแยมไปข้างนอกใช่ป่ะ พี่อาร์ตกดไม่เป็น
อ่า
พี่อาร์ตก็ใส่เข้าไปเลย
อ๋อคือ
แล้วเดี๋ยวแยมก็จะกดเองสั่งผ่านแอปเอง
มี แยมกดเองได้กดให้มันทำงานเองได้แล้วใครเป็นคนใส่ผ้า
ใช่ ใช่ เธอ
เหมือนเดิม งั้นงั้นแม่โหลดเลยเดี๋ยวซักให้
โอเค
เออเดี๋ยวซักก่อนเดี๋ยวซักก่อน
มันนี่
จังหวะรอซักก็อบเสื้อนะครับมานั่งเล่นกับลูกก่อนแล้วกันเนาะ
หมดไป
นี่
หมดแล้วอ่ะ หนึ่งสองสามสี่อ่ะยังไม่ครบ
นับเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมภาษาอังกฤษ
แล้ว
one
ครบแล้ว
ภาษาอังกฤษเป็น one
ครบแล้ว
two
ครบแล้ว
three
แล้ว
<laughs>
A few minutes later.
ผ้าเสร็จแล้วฮะมาอยู่ในตรงนี้ดีกว่ามาอยู่ในตรงนี้เนี่ย ผ้าเสร็จแล้ว
โอเค
ผ้าเสร็จแล้ว
ต่อไป
นี่บอกก่อนเลยว่าตอนนี้คือซักผ้าเสร็จเรียบร้อยนะฮะต่อไปคือเข้าเครื่องอบแล้วก็บอกก่อนนะเครื่องอบมันนี่นี่เขามีตะแกรงตรงนี้ด้วยนะตะแกรงอันนี้เนี่ยคือสามารถอบรองเท้าก็ได้จะใส่เป็นตุ๊กตาหมีก็ได้หรือว่าเป็นเสื้อผ้าก็ได้คือได้หมดเลยเสื้อผ้านี่คือเห็นนี่ไหมบูมาร์กเหมือนกันนั่นคือเสื้อขนสัตว์สามารถอบได้เลยนะครับไปอันนี้เรียบร้อยแล้ว
จริงๆแล้วก็ให้เขากลับเลย
อ๋อ
ไม่รับแขกนี่พลอยชี้หาเงินมาให้นะเนี่ยไม่มีพลอยชี้เนี่ยเราผอมโซกันแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเราไม่มีเงินกินกันแล้วนะลุกขึ้นไหว้สวยๆแล้วลุกขึ้นไหว้สวยๆขอบคุณ Electrolux เลยลูก
อันนี้ขอบคุณใครพี่
ขอบคุณ Electrolux ครับผมผอมลงไปเยอะเลย Electrolux เข้านี่อยู่ได้หลายเดือน
อ่ะพี่อาใกล้เสร็จแล้วไปหยิบผ้าออกมาพับเลย
ยังเอาเรียนต้องแบบนี้เหรอ
คนดูไม่เชื่อหรอกเอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ผ้าอบเสร็จแล้วไปหยิบมาเลยไปหยิบมาพับเดี๋ยวนี้คนดูเขาเชื่อมึงแหละต้องพับ
โอ้โห อันนี้เชื่อเชื่อแล้วว่ากูต้องไป
เออนั่นแหละต้องเป็นคนพับ
สะดวกสบายไหมคะพี่แยมแบบระบบ Wi-Fi
ระบบไว
ระบบนี้ดีนะแม่บ้านน่าจะชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูผ่านแอปไง
แล้วก็สั่งผัวไปเหมือนเดิมอ่ะ
มันนี่
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาเสื้อผ้าไปให้แยม
เฮ้ยโหก็ไม่เห็น
อะไรของมึงเนี่ยบอกด้วยจะเอาอะไรกูก็นึกว่ากูผิดผิดคิวอะไร
เมนอัพก็
หอมหอมมากเลยทุกคน
ให้คนดูดมหน่อยครับ
เอ้ยไง
หดไหมหดไหม
ไม่หดผ้าเหรอกระ
โหนี่ซักเสร็จแล้วเหรอคะพี่อาร์ต
เสร็จแล้วอบเรียบร้อยแห้ง
อุ้ยสะอาดเลยนะเนี่ยที่มาช่วยแม่พับผ้าเร็วดูสิเห็นไหมผ้าไม่ยับเลยเห็นไหมเธอเหมาะสำหรับแม่บ้าน
ที คือบางตัวก็ไม่ต้องรีดเออ่
ไม่ต้องรีดใช ก็คือแบบ
พับแล้วก็ใส่ได้เลย
อย่างบ้านเราอย่างเงี้ยก็ไม่มีแม่บ้านใช่ป่ะ
ใช่
อย่างเงี้ยแยมก็ลดงานไปอีกหนึ่งชิ้น
ลดงานรีดไปเนาะเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
เป็นไงได้ลองใช้ Electrolux รุ่นใหม่ล่าสุด
ดีมากคือดีเลยดีจริงๆอย่างเงี้ยแยมก็สบายเลยเพราะว่ามันใช้ระบบผ่านแอปได้ไง
อืม ถ้าเกิดภรรยาแบบออกไปนอกบ้านไปห้างอย่างนี้ใช่ไหมแค่โทรมาบอกว่าผัวเอาผ้ายัดให้หน่อย
ใช่
แล้วกดตึ๊กตึ๊กตึ๊กพุ่งเข้ามานี่เลย
แล้วพอมันเสร็จใช่ป่ะแยมก็ดูแยมก็โทรหาพับผ้าด้วย
สะดวกสบายต่อคุณแม่บ้านขนาดนี้นะครับใครสนใจเครื่องซักผ้าดีๆแบบนี้นะแนะนำเลยครับ Electrolux เป็นแบรนด์พรีเมียมจากสวีเดน
ไปโรงแรมทำไม
สะอาดไปโรงแรมก็ได้อะไรวะเนี่ย เคิมเคิมคือสะอาดมั่นใจทุกเส้นใยครับผม นี่พี่ครับมารับเงินเร็วมารับเงินซื้อ
พี เร็วเร็ว
มาพร้อมกันเร็วลูกมา
อุ้ยอะไรเกาะอยู่บนต้นไม้เนี่ยพิมมาดูสิมาดูเร็ว
บอก ดูสิ หูอะไรอะอะไรเกาะบนต้นไม้อะ Electrolux ป่ะไอ้นี่ก็อวยมั่วซั่วเครื่องซักผ้าหาอะไรอยู่ข้างบนล่ะ
เห็นไหม เห็นไหม
ไม่เห็นไง
เออ
เตือนไง
ไม่เห็นสักตัวเลยเหรอเครื่องซักผ้าไปอยู่บนต้นไม้ได้ไหมลูก
ได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได
้
ทำไมอะคะ
้เครื่องซักผ้าต้องอยู่ตรงไหนครับ
เออบนพื้น
อ่า
อยู่บนพื้นอะไรอะขอบคุณลูกค้าก่อนขอบคุณลูกค้า
อ่ะ ขอบคุณพร้อมกันเร็วหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ตลกนะ ทำไมดิขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดู
ปิดประตูเลยเหรอ
ทำไมยิ่งโตมันยิ่งเป็นผู้หญิงเลยดีไหมเนี่ย
ไม่ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เร็ว
ครับ
กล้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายละอ่ะพี่ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย
ยิ้มอ่ะเออ
<laughs>